สวัสดีนะทุกคน อยู่กับช่อง Sunplay LAC Channel Studio คลิปนี้เนี่ยก็ <coughs> คือทุกคนเคยกินแครกเกอร์อยู่แล้วใช่ไหม แต่ทีนี้ซันจะมีมีของคาวที่มามามาผสมกับแครกเกอร์นะ ก็คือเป็นแครกเกอร์แบบขนมปังกรอบเองนะเดี๋ยวซันขอไปเอาแป๊บนึง อ่ะนี่เอามาแล้ว นี่คือ นี่คือที่ซันจะมาทำวันนี้นะคือคือเป็นคล้ายๆกับแซนด์วิชไหมแซนด์วิชรสปาทูน่ารสแครกเกอร์ อันนี้คือแครกเกอร์ยี่ห้อพับเซ็งนะหรือว่าตาปิงปองนั่นแหละนะ แต่อันนี้จะไม่ได้สปอนเซอร์นะ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนกันมันซื้อเองนะ อันนี้เป็นของมาเลยนะแต่ซันไปเจอในบิ๊กซีนะ ตรงบ้านซันตรงตรงนู้นน่ะนั่นแหละ คือคลิปนี้ก็จะลองทำแซนด์วิชแครกเกอร์ดูว่ามันจะอร่อยเปล่านะ มันจะอร่อยเปล่า ถ้ามันถ้าเกิดจะบอกว่ามันแปลกๆก็อาจจะพอกินได้นะ แต่รสชาติเหมือนเหมือนแครกเกอร์รสอะไรอะเหมือนรสทูน่า เพราะงั้นจะขอไปเอาซอสแป๊บนึง โอเคจะเอามาแล้วนี้ นี่คือซอสที่สันกินนะ แล้วก็เดี๋ยวขอเปิดแครกเกอร์ก่อน อ่า นี่คือยี่ห้อพับเซ็งนะ ก็คือเป็นแครกเกอร์คือหรือว่าคือแครกเกอร์เนี่ยนะ ก็คือสันกินไปเยอะมากเลยนะ เนี่ยเหลือเยอะอยู่นะเนี่ยมีสามชั้นเป็นห่อใหญ่ ฉันชอบเนี่ยอันนี้ฉันชอบกินบ่อยมาก ไม่ได้กินทั้งวันนะ ซื้อบ่อยๆฉันชอบนี่เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไม่มีจานรองเลย ขอเอาจานแป๊บนึง วางในจานนี่แครกเกอร์เอาวางในจาน ก็ปาปาลูน่า บางทีซันเรียกผิดหลายครั้งมากนะเวลาซันยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ย บางทีซันเรียกผิดนะ คือซันนึกว่าแฮมนะซันเรียกแฮมเจอตลอดเลยแฮม มันจะกินปาลูน่าบ่อยนะก็เลยเรียกแฮมนะ บางที อ๋อ ไม่ใช่คนคือ คือบางทีจะมีคนส่งของมาเวลาซันทำคลิปอยู่อะนี่ได้แซนด์วิชแล้วแซนด์วิชแซนด์วิชแครกเกอร์นี่ เคยกินไหมอย่างนี้เคยกินอย่างนี้ไหมอืมอืมอร่อยอ่ะอืมไม่ต้องเวฟเลยอืมมีเสียงข้างบ้าน เขาเลื่อนโต๊ะอะไรพวกนี้มั้งนี่กินกับซอสพริกนี่อืมยกซอสพริกยี่ห้อไฮนะนี่จะใช้ยี่ห้อไฮไอซอสพริกแต่ไม่ได้สปอนเซอร์นะอืม อืม ก็แค่ออกดิ ดูดิเหมือนแซนด์วิชเลยไหมหรือว่าเหมือนเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์แครกเกอร์ไหม เออกินกับซอสมะเขือเทศโอ้แข็งมากเลย นี่อะไรประมาณนี้ซอสมะเขือเทศ อืม อือหือ อร่อยอ่ะ อืม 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 ทุกคนนี่ที่ซันอยู่ในห้องครัวเนี่ยห้องครัวใหม่ของซันนะคือทำห้องครัวให้มันใหญ่ขึ้นนะ ฉันต่อกับห้องเนี้ยเนี่ยห้องเนี้ย มันถ้ามันเชื่อมกัน อืม อ่าเฮ้ยเฮ้ยอร่อยอร่อย อืม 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 มือหักเลย อืม อืม จิ้มจิ้มจิ้ม กินซอสมะเขือเทศทุกคนเคยกินซอสมะเขือเทศพวกแครกเกอร์ไหม อือหือ เด็ดจัดเต็มเลยเราจะทำอีกแป๊บนึง อืมอืม อืมอืมมือติด เฮ้ยอร่อยอร่อย อืม อืมเฮ้ยอร่อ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 ย อืมเอาอีกเอาอีกอร่อย ไม่เคยคิดไม่เคยเจอเหมือนกันอย่างเงี้ย ทุกคนเคยทำอย่างนี้ไหมปกติแครกเกอร์จะมีแต่รสชาติของ ของพวกอะไรนะพวก ช็อกโกแลตพวกนี้ใช่ไหมจะเป็น ถ้าเป็นของมาเลยเนี่ยจะเป็นจะเป็น แครกเกอร์แบบยี่ห้อเล็กซัสแต่ที่เหมือนของโตโยต้าเนี่ย แต่จะไม่ได้สปอนเซอร์นะจำจำบอกต้องบอกนะ อืมเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีใครเข้ามาดูใหม่ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่ามันสปอนเซอร์เขา ไม่ใช่ฮะซื้อเองนะ แต่ซื้อจ่ายตังค์เองนะจนไม่ได้สปอนเซอร์อะไรหรอกนะ นี่ได้ประมาณนี้เห็นไหม โอ้โหน่ากินนะเนี่ย โอ้โหแต่ซอสมะเขือเทศนี่แบบโอ้โห เศษขนมปังร่วงเต็มเลย อืม อืม อืมเราไม่ได้มองกล้องตรงนี้เรามองแต่จอตรงนี้นะก็เลยเห็นตากันมัน มองไปตรง มองตรงที่จอเลยก็เลยไม่ได้มองกล้อง อืมอืม อืม โอ้ อืม อืม อร่อยนะ อร่อย อืม อืม คือฉันชอบแครกเกอร์ฉันชอบยี่ห้อพับเซนนะ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยฉันชอบไอ้ปิงปองเนี่ย ไอ้ยี่ห้อปิงปองของของมาเลยเนี่ย แป๊บนึงพับก่อน เดี๋ยวมันหายกรอบ ยี่ห้อพับเซงเนี่ยเป็นยี่ห้อปิงหรือว่าแปลเป็นไทยแปลว่าปิงปอง อืม แต่ข้อเสียของไอ้เจ้าเจ้าแคปเซนปิงปอง คัพเซนปิงปองแคคครีมแครกเกอร์เนี่ยคือมันจะเลอะเทอะนิดนึงนะเพราะว่ามันบางมากคือ ดูในโต๊ะสั่นเลอะหมดเลยนะขนาดมีจอมีจานรองเนี่ย อืม อืม ผมชอบซอสซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ อืม อืม ถ้าทุกคนน่ะเอาแครกเกอร์แบบไหนก็ได้นะแต่ฉันขอแนะนำ แครกเกอร์ยี่ห้อพับเซนนะเนี่ย เนี่ยยี่ห้อเนี้ยจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฉันซื้อเอง เพราะฉะนั้นก็ ใครอยากกินอ่ะ มันเสร็จเยอะ คือฉันซื้อมาจากตรงบิ๊กซีตรงตรงนี้นะ อยู่ใกล้สันสันเจอแครกเกอร์เนี้ยสันชอบเนี่ย อืม มันเป็นของมาเลยนะเนี่ยแต่มันมีภาษาไทยว่านำเข้ามานะ เนี่ย น้ำตาลสิบสี่กรัมอืมโอเค ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่จะจืดๆแบบจืดๆแบบมีออกหวานๆนิดๆนะ แล้วก็อร่อยนะอร่อยอร่อยฉันแนะนำแครกเกอร์อันนี้มาทำเป็นแซนด์วิชเลยแซนด์วิชบานาน่านะ อืมอร่อยอร่อยอร่อยเพราะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปหาทำกันด้วยล่ะอันเนี้ยอร่อยสุดของฉันชอบแต่สองอย่างนี้มันรวมกันเลยเนี่ยมารวมกันเนี่ย มันรสชาติแบบอร่อยดีอืมเหมือนเหมือนเหมือนแซนด์วิชของคาวแครกเกอร์อ่ะเออลองลองไปทำกันดู คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Sunplay LAC Channel Studio แล้วเจอกันคลิปต่อไป